เอาละครับวันนี้เราอยู่กับเกม อาร์ โอ วี กันนะฮะวู้ฮู้ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะลองมาซ้อม อาร์ โอ วี หรือเป็น ห้า วี ห้า นั่นเอง หรือ สาม วี สาม หนึ่ง วี หนึ่ง ซึ่งจะเป็นยังไงถ้าผมเล่นแบบ อาร์ โอ วี ใน ใน YouTube ของผม YouTube แรกฮะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ เข้าเกมมาแล้วนะโอเคครับสุดท้ายที่ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครก็กดติดตามกดลิงก์กดแจ้งเตือนนะฮะโอเค อาร์ โอ วี เวลาผมเล่นอะไรเหมือนแบบ โคตรคักก็ไม่ต้องว่าผมละกัน คือแบบว้าวเองเป็นเอง เออ เฮ้ยมีเคียอะไรบ้างวันนี้อ๋อ เออดู ยืนยัน เปิดดู โอ้ยเอานี้ละกัน โอเค กดไปที่หน้าปกเลยนะ กดเปลี่ยน ใครจะมา ใครจะมาค้ำโปรไฟล์ผมอะ โปรไฟล์เฟซผมอะทำไม โปรไฟล์เฟซผมแล้วทำไมนี่รูปอาเรนที่จริงมันมีเอ่อคิริโตะด้วยนะฮะ เอาง่ายๆเป็นร่างสองอะสำหรับพี่คิริโตะเรา ทุกคนจะเห็นว่าเอ้ยหน้าปกทำไมเป็นดาดูละดูฮาดี ดูของกู <laughs> ขออภัยนะที่พูดคำหยาบโอเคเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วก็ขออภัย โอเคเราไปเริ่มในโหมดแรงกันเล่นแบบทีมมันเล่นไม่ได้ไงต้องเล่นแบบทีมทีมเอา ไป let's go โปโปโปพี่โปป้าแบบได้โปป้า โอ้โหโหโห แรงก็แรง silver สองแล้วนะต่อไปก็จะเป็น silver หนึ่ง มันไม่เหมือนกันไงเกม Free Fire กับเกมนั้นน่ะ เอาเกมเริ่มแล้วอ้าวพี่ผมเล่นแล้วเหรอ พี่ผมเล่นก่อนเลยอ่ะ ชัก เล่นต่อเลย รอคนกดก่อน กดเริ่ม ไม่มีใครกดเริ่มหรอกคนใครอยากสู้ ไม่เล่นนะ กดแม่งเลยแล้วกัน เฮ้ยคนไม่กลัวเหรอวะแม่งแปดเจ็ดหกเออ
ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำลาย มันมีไว้เพื่อปกป้อง
ทุกคนดูนี่นะ
君たちは俺が絶対に
ถ้าดูสากเปิดตัวนี้นะ ดูนะทุกคนมันจะเป็นเดอะพี่คิริโตะจริง นี่นี่ทุกคนเห็นไหมนี่เหมือนในภาพเลย เหมือนในภาพของกายวอล์กเกอร์เลยทุกคนดู ดูใหม่ดูใหม่ ดูใหม่ นี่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  ปึ๊บจึ๊บเหมือนกายวอล์กเกอร์ทำเป็นทีวีแมนนะ
ไว้ทำลาย
ตัวนั้นเป็นทีวีแมน
ปกป้อง
อันนี้คิริโตะเอง นี่คือพี่คิริโตะเรา
ดาบสองเล่มนี้ เก่าแก่มากเลยล่ะ
บ้าในยาเลย เอาจริงร่างสองเป็นคิริโตะผมก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันนั่นแหละ
ฉันไม่ได้มีไว้ทำลาย
อันนี้ก็ใช่คิริโตะไหม
そこに生きる人々を愛さ
แต่มันแปลกขึ้นไปนะ
ดาบสองเล่มนี้
อืมกินแซ่บและอร่อย ลุกช่า ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมนะกับอาเรนตัวเนี้ย ขอให้ฝั่งมาเล่นอาเรนนั่น อีกฝั่งมันต้องเล่นอาเรนอยู่แล้วถ้าไม่มีอาเรนผมคิดว่า อาเรนเก็บหมดโอ้โหโลกเขียวด้วยของผมโลฟ้า โอ้โลม่วงโลทอง โอ้ยเย็ดเออเป็นต้องแคปเลย โอ้โหไม่ไหวแล้วโอ้โหดูมีโล่ทองด้วย ดูด้านล่างนี่มีถึงโล่ม่วงผมคิดว่าผมไม่น่ารอดมา ไม่รอดจริงนี่ เอาจริงเขาจะว่าผมพูดเยอะ รับมาได้
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ผมมารับมาขอหนึ่งหนึ่งแล้วกัน มาปะ เออโตป่ามาเล่นกับผมหน่อยมันไม่มา
รูไปด้วยกัน
ไม่กด skill นะกดสองพร้อมกันเลย
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
มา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  เฮ้ยจุดอาเล่นด้วยเว้ย เปาะ
ทะลวง
อุ้ยแม่งแม่งเอาก่อนเลยเว้ย
อยู่ด้วยกันก่อน
โอ้แม่งใช้แค่ skill ฟันรัวว่ะ โอ้ผมไม่น่ารอดนะผมไม่น่ารอดนะ อืมแต่ละคนฟันแล้วเลือดเพิ่ม ชิบหายละ มันวิ่งไปทางไหนนี่กูตาย
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
รวมกันเราอยู่
ก็ตัวเฉย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ลืมไปผมไม่น่าเล่นแบบนี้เลยผมน่าจะใช้ skill แรกตั้งแต่แรกแล้วนะ
อยู่ด้วยกันก่อน
skill แรกอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มา ชิบหายแล้วป้อมเลยลัก
อดีตเป็นเพียงความฝัน
รัก
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ทำไรป้อมรักษาป้อมไว้ดีๆ
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
สุดท้ายก็ไม่ชนะ เฮ้ย จะพูดแบบนี้ทำไม แต่ก็ไม่ชนะจริงๆหรอก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อุ้ยชิบหายแล้วโดนแรง เจ็บจุง นี่กูตามมาแปดล้านรอบแล้ว
ฉันเลย ว้า
An ally has been defeated.
นี่คือป้อมกูไม่น่ารอด
เลือกเอา ว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ
An enemy has been defeated.
อะไรมันไปตีป้อมด้วยคีบ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อยู่ด้วยกันก่อน
แต่ก็กูเล่นกะ ป้อมรักกูสวย
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ไม่ไม่ให้ตาย
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ไปเลยคลิปไปเลยคลิปต่อแถวเรียงไป ได้ได้มีด้วยเฮ้ยใครมันพาฟาร์มมานั่น ป๊อ
บุกทะลวงบุกทะลวง เฮ้ยอยู่ด้วยกันก่อน
ตาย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 ขอให้ตายขอให้ตายจ้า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 วู้
ขอโทษด้วย
จะตายก็หนีไม่ไม่ต้องไปว่าเขานะ
ชนะได้นะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
ผมไม่ได้เป็นเอ็ม วีพีหรอก
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ไอคลิปไอปยอคลิปอือหือไออาร์เรนเลย ไออาร์เรนให้กูเวลถึงก่อนเถอะ ให้กูเวลถึงแล้วกูมาสู้กับมึงยังดีกว่าไหม ให้กูเวลเยอะแล้วมาสู้กับมึง ป๊อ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 แตก
Defeated an enemy.
ตึกค่าได้คิวแรกเนี่ย นอกนั้นให้หมด เฮ้ยตัวไหนมายิงวะอืม
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
เลือดไม่พร้อมอ่ะบอกเลยเลือดไม่พร้อมอ่ะ
ที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
skill แรงที่สุดสำหรับมาละอืไปต่อ ไม่รอดเหมือนเดิม มันหลบอยู่ในพุ่มหญ้าแน่ ไม่รู้อ่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว Super creep กำลังถูกส่งออกไป
ชิป เหลือหกเหรอ
ข้างบนนี้
อืม
อยู่ด้วยกันก่อน
อุ้ยมันเร่งอีกแล้วอ่ะ ก็
บุกทะลวง ย่าฮ่า
เฮ้ยอย่าเล่นลุมดิไม่เอานะเอาตัวนี้ก่อน
Have defeated
โอ้โหแม่งลุมแม่งลุมกันว่ะเอาจริงๆอืมของเซตแรกนี่มันแปลกๆนะ โอ้นี่เล่นเกมนี้คงจะนานน่าดูเลยนะ อืมป้อมคอยตายแน่แน่นอนแน่เลย เฮ้ยแต่ผมจะไม่ยอมเสียป้อมไปโดน
ว่าจะหยุดการต่อสู้
จะไม่ยอมเสียป้อมไปโดนแล้วมันดูมันฟาร์มดิ มันฟาร์มจุดไหนไม่ฟาร์มโอ้ยชิบหายแล้วป้อมกู ป้อมกูจะไปทันโอ้โหแม่งมีมังกรด้วยประเด็น
ใจเย็นๆเราชนะได้ได้เลย
ไร้ตัวตน
ไอ้เอ๋มังกร
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของ
ใช้ skill ได้ทำไมใช้ skill ใส่มัน คลิปเออตัวคลิปพิเศษมาละ มังกรเอ้ย ไม่ชูเลย มามามาออกมาออกมาอยากสู้เว้ย
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ไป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 
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
กูไม่น่าเข้ามาเลย
Ultimate. Your tower has been destroyed. An ally has been
เอา
และมันทำให้
เอายิงให้เสร็จเอา
ค่าแค่ไหน
เอาเอามาเล็ง
ใจเย็นๆเราชนะได้
ชิบ
เสร็จฉันละ
นี่เล็งใครไม่เล็งมาเล็งคนนี้ ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะหืออาเลนมาเล็งต่อเว้ย ตัวตึงระดับโลกเหรอไม่ยินข่าว ตัวตึงระดับโลกตัวตึงระดับโลกเอาว่ะ แม่งเลย
ถูกโจมตี Legendary.
กลับไปเล่นเกม Free Fire ต่อ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ทำไมเสียงของเออเลนมันเป็นแบบนี้ ชิบหายแล้ว
ถอยก่อน
ฉันไม่ถอยอ่ะใส่อย่างเดียว
กันเราอยู่
มึงยืนตะเมียอะไรมึงไม่ออกไปสู้ มันเดินมาเลงป้อมแล้วไงกู ป้อมกูจะลดไหมเนาะเฮ้ยอืมเหมือนมีคนนะเมื่อกี้อยู่ด้านขวา
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
no มึงจะทำป้อมกูแบบนี้ไม่ได้
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อ
อืม อืมมึงจะทำป้อมกูแบบนี้เหรอมึงจะทำป้อมกูแบบนี้เหรอมึงจะทำป้อมกูแบบนี้เหรอ
Defeated. Shut down. Enemy double kill.
ป้อมกูพังป้อมกูพัง เรือทองฮีน่ะป้อมกู
An enemy has been defeated.
ป้อมกูเลือดเท่าฮีนกูไปฆ่ามังกรก่อนถือว่ากูจะไม่ได้เป็นโตป่าก็เถอะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
กูอยากเป็นโตป่านะแต่กูเลือกอาเรนหาอะไรวะ
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เรื่องของกูตัว อืมเดี๋ยวลืมเลือดป้อมกูดิ ป้อมกูเกือบไม่เหลือซะเออฟาดหา อุ้ยป้อมข้างหน้าเราเสียไปหมดแล้ว
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
เดี๋ยวนี่มันได้เปรียบมันมันได้มันได้เปรียบ
ดาบของฉัน มันเปล่งประกาย
แล้วมึงมุดลงไปหาอะไร
Your team has destroyed a tower.
คราวนี้แหละ ได้เปรียบตรงจุดนี้ละ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
กูเนี่ยต้องไปฆ่ามันอีก
ไปต่อ
ว่ามันว่าไปเพิ่มเลือดอีกละ เฮ้ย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 อืมกูเลงต่ออ่ะ กูเลงต่ออ่ะกูเลงต่ออ่ะ โอ้โหแม่งอีกตัวก็จะตายแม่งไปเลงหาอะไรวะ
You have
อีกตัวเลือดเท่านี้เอากูฆ่าตัวหนึ่งได้เลย ไม่น่านะ ไอ้นี่มันมาลาดมังกร ไอ้นี่มันวิ่งไปฟันอีกแล้วแม่งมันเลือดสิบเอ็ดแล้วคือกูเวลไม่ถึงมันด้วยนะ ใช่หรือเปล่า เฮ้ยแต่ตอนนี้เราได้เปรียบกำป้องแล้วเว้ยเราได้เปรียบแล้วเราได้เปรียบแล้ว อะไรวะกูพูดไม่ชัดเลย กูเพิ่งเวลเก้าอ่ะ นอกนั้นมังกรแม่ง มุดลงไป กูจะเป็นโตป่าตัวใหม่ฮะตัวใหม่ที่เป็นพิเศษกูเดิมฮะ
เลนกลางระวังด้วย
ไอ้ยินแม่กูไม่ฆ่าละ
ได้เลย
ไอ้คลิปแสนที่จะสุดงองมานี่เลย บางครั้งมันก็สลาดกว่าเรา
Has been defeated.
มันเคยตบเราตาย อืมมันแบบนี้ ชิบหายแล้วแม่งเอ้ยโดนซุ่มอู้หือ แต่ละคนแม่งก็สิบแล้วสิบโอ้ยแม่งป้องกูหายไปแล้วหนึ่งดอก ตัวนี้มันได้เปรียบอยู่นะมันได้เปรียบอยู่ป้อมมันเยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มัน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 กูพูดติดอ่างทำไมวะเนี่ย ไม่นะป้อมกู ป้อมกู ป้อมกู อุ้ยสวยสวยสวยเพื่อนป้อมกูเกือบไปรอด เฮ้ยมังกรมึงอย่าพุ่งไปเอาเลยเว้ยมังกรมึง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  เตรียมตัวดักหน้ามังกรไว้ได้เลย จุ๊บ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 ป้า ป้าชินโย
Have defeated an enemy.
มังกรมาแล้วมังกร ฟัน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 โอ้แม่งฆ่าเจ็บจังวะ มังกรฆ่ากูตายมังกรฆ่ากูตาย
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
โอ้เรียกทับฮีนอ่ะผมบอกเลย เกมนี้แค่เกมเดียวก็พอ โอ้นี่ผมยิงไม่ดีอยู่ โอ้เกือบไม่รอดเกือบไปตุย อีกฝั่งหนึ่งก็มีอีก
เติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ตัวนี้ป้อมเราเสียเปรียบอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
โอ้ลูกกูไปกดนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้เลยทุกคนมันจะได้เปรียบเกินไปละ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ขออภัย เฮ้ยคลิป ปะ
An
เติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เฮ้ยสิบสองแล้ว
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
Has destroyed a tower.
ปะปะปะ เฮ้ยตอนนี้ของใกล้จะครบถ้วนละ อย่างนี้มันมีตัวอะไรหรือเปล่า
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เวลไม่ถึงสักทีโอ้คิดแล้วแม่งตีเริ่มตียากละ ชิปไอเรนมันหลบ อาเรนมันดันหลบทั้งนั้น
เติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คน
ปะ อืมอืม อืม ตายทุกสถานการณ์ เออเฮ้อ มึงบอกว่าอย่าเข้ามา แต่มึงพากูเข้าวงมึงเป็นอีอะไร
Enemy has been defeated.
โอ้แล้วมึงดูดิกู ขออภัยนะครับผม พวกพูดคำหยาบใส่พวก พวกนายอะ พวกแก โอ้โหแล้วแม่งป้อมมัน แม่งมันจะมาเล็งป้อมกลางแล้วไม่มีใครอยู่ป้อมกลาง ไม่มีใครไม่มีใครเฝ้ากลางไง ผมก็ต้องมาดูนี่แหละ แต่ประเด็นคือป้อมเราเหลือแค่นี้ไง
ปรับตัว และก้าวข้ามขีดจำกัด
มึงจ้องที่จะมาตี อือกูเลงไอ้นี่ละกันกูเลงไอ้นี่ด้วย อืมมึงมึงโค นี่ผมตามมากี่รอบแล้วเนี่ย ทุกคน นี่ผมตามมากี่รอบแล้วเนี่ย
An ally has been defeated.
นี่ผมตามมากี่รอบแล้วเนี่ย ไม่ผมตามมากี่รอบแล้วเนี่ย นี่ผมตามมากี่รอบ โอ้โหแม่งเอ้ยแม่งแม่ง และแม่งป้อมกูแม่งเหลือข้างหน้าแม่งป้อมเดียวอีก เฝ้าไว้เลยนะเฝ้าไว้เลยนะ มันจะกลับมาแก้แค้นอีก
Your tower has been destroyed.
ประเด็นคือมันเวลเยอะกว่า ขอตาเดียวนะทุกคน ตาเดียวนี่คือตานี้จบเลยนะ มันผ่านไปหลายนาทีละ อาเรนเดี๋ยวเราจะมารีวิวใหม่นะฮะ
อดีตเป็นเพียง
เดี๋ยวเราไปเล็งเงินป้อมตรงนั้นกันไม่มีใครอยู่ แต่ประเด็นคือจะบอกว่า ชิปหายละ
An ally has been defeated.
ชิปหายละไอคลิปไอคลิปมันเป็นเลงป้อมตรงนั้น ไอคลิปมันเป็นไปเลงป้อมตรงนั้นแล้วกูไปเลงไอ้นั่นทำไม
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เรียบร้อยป้อมกูพังหมด มึงจะทำอะไรให้กูถาม
Enemy legendary. Shut down.
อืมกูถามกูถาม กูถามกูถาม
Shut down.
กูถามกูใช้ skill เลย กูไม่ไหวละให้มึงมาตรงนี้นี่แหละพวกคลิปโง่
Tower.
ไอ้ลูกกระจอก กูจะฟาร์มจนกูเวลกูจะตัน
จะต้องรื้อฟื้นความทรง
เดี๋ยวกูก็จะตันแล้วโอ้โหแม่งคลิปตีกูตายคลิปตีกูตาย ตีกูตายคือกูโง่ คราวนี้ของกูครบอะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อ
เอาเอาเอาสวย
Has destroyed a tower.
เรียบร้อย เฮ้ยมันเล็ง โอ้โหวิ่งโอ้โห มันไม่ได้ไงทุกคน
ได้เลย
และมันก็เวลสิบห้าด้วยตอนนี้เหลือ คือเวลาตอนนี้มันก็เล่นนานด้วยนะตอนนี้เหลือประมาณตอนนี้เวลาสิบเจ็ดนาทีละ เอ้ยมึงตันแล้ว อ๋อตอนนี้ผมเลือตันละ ไม่ไหวละไอ้พวกนี้มันจะเกินไปละ ตอนนี้ของอะไรครบหมด เงินไม่พอ เอาออกมาหนึ่ง
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
เดี๋ยว
เลือกเอาว่าจะหยุดการต่อ หรือหยุดหายใจ
โอ้โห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  มาเกิดไม่กี่เวยิบหายป้อมกูป้อมกูไอ้ยัดแม่ไอ้ควยเฮียไอ้สัตว์เอ้ย ดิเฟอร์ โอ้โหแม่งเอ้ย โอ้ my god นี่มันสวรรค์ผมจริงๆเลย โชคชะตากรรมผม เมื่อกี้ผมเล่นแล้วผมก็ผ่านนะเดี๋ยวนี้ผมก็มาตกอีก ไม่รู้ว่าจะตกไปหาทำอะไรวะ คราวนี้ดีอยู่แรงไม่ลด ไม่รู้ว่าใครเป็นเอ็ม วี พี นะ แต่เป็นระดับโลกละ คือคือใครอยู่ระดับสองผมไง โอเค ผมจะลองมาหนึ่งวีหนึ่งกันนะ หนึ่งวีหนึ่งได้อะไรมากมาย โอเค มา หนึ่งวีหนึ่งไม่ต้องพูด ปึ๊บฮะฮะ
ย่าลองเจอนี่
เล่นนาเล่นอย่างเดียวอ่ะเพราะนี่คือตาสุดท้ายของท่านผู้ชมดูที่พร้อมที่จะกดไลค์กดติดตามยัง ไม่งั้นผมจะรีบออกจากเกมนี้
必ず勝つ。勝ってこの世界を終わらせる。
ดิเปิดจ้าไอ้จิงช่างชี้ยา พี่คีเตอร์มาแล้วไอ้จิ๊บไอ้จิ๊บไอ้จิ๊บ มาจิ๊บหุ้ยฮุบโอ้ มาสนามประลองหนึ่งวีหนึ่งกัน
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
สามวินาทีก็มาดิ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เออ รู้แล้ว
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
มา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 
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ย่า
โอ้โห ฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อม เอา ลืมไป เฮ้ยเฮ้ยมันถือดาบมาแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย มี skill ใหม่นี่เอาเลยนะ skill ใหม่นะ skill ใหม่นะ ปะจินอยู่ ปะ ไม่รู้ว่า skill นี้ไว้ทำเลยนะ ผมไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่น skill นี้นะ อ๋อมาถึงป้อมก็ใกล้จะแตกแล้วว่า
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เฮ้ยจะแตกยากอยู่นะ เฮ้ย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  จิ้งจิ้ง เชียร์ skill หนึ่งดอก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บนะเจ็บนะเมื่อกี้เจ็บบูโดนดูดเลือด จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บตายตายตาย โดนโอ้โหมันไปเก็บอันนี้ว่ะ ไม่น่ารอดเนาะไม่น่ารอดไม่น่ารอดไม่น่ารอดนี่
ไม่มีชีวิตใด
กว่าจะเด็บกว่าจะเก็บได้คิวหนึ่ง ถือว่ายากเติบ ตอนนี้เวลเพิ่มรัวๆนะฮะเอาเอา เวลเพิ่มรัวๆ อู้ย บ้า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 เออกูตาย
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ป้าชินอยู่รู้แล้ว อืมอยู่ไหนวะ โอ้โห skill ดูดเลือดด้วยตายตายตาย หมายถึงผมนะหมายถึงผม มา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 ป๊อป๊อ ป๊าซินโยป๊าซินโยนี่เลือดเท่าที่นี่ก็ยังชนะ ไปเก็บละ เอา โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกริ่งเพื่อแจ้งเตือนนะใครคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายนะครับวันนี้เขาออกจากเกมนะฮะเขาไม่เล่นกับผมนะฮะโอเคบ๊ายบาย